大家好 สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียน 13 ประโยคภาษาจีน เกี่ยวกับหมวดความรักนะคะ ไปดูกันได้เลยค่ะ ประโยคที่หนึ่ง我爱你我爱你ฉันรักเธอ我想你我想你ฉันคิดถึงเธอ你想我吗你想我吗คุณคิดถึงฉันไหม我已经爱上你了我已经爱上你了ฉันหลงรักคุณเข้าแล้ว我已经有女朋友了我已经有女朋友了ฉันมีแฟนแล้ว แต่แฟนในที่นี้ก็คือแฟนผู้หญิงนะคะ女朋友แปลว่าแฟนผู้หญิง ประโยคต่อมา我已经有男朋友了我已经有男朋友了ฉันมีแฟนแล้ว แต่แฟนในที่นี้หมายถึงแฟนผู้ชายนะคะ男朋友แปลว่า แฟนผู้ชาย ประโยคต่อมา嫁给我吧嫁给我吧แต่งงานกับฉันเถอะ ประโยคต่อมา 他是我的爱人。他是我的爱人。เขาเป็นคนรักของฉัน ทาในที่นี้ก็คือทาที่ใช้กับผู้ชายนะคะ เขาผู้ชายนั่นเองนะ 他是我的爱人เขาเป็นคนรักของฉัน ต่อไป 他是我的爱人。他是我的爱人。เธอเป็นคนรักของผม ทาในที่นี้ เห็นตัวหนีไหมคะ ตัวหนีอยู่ข้างหน้านี่ ทาในที่นี้ก็คือ เขาผู้หญิงนั่นเองนะคะ เมื่อกี้ทาผู้ชายใช่ไหมคะ แต่มีตัวหนีข้างหน้าก็จะเป็นเขาผู้หญิงนั่นเองนะ ประโยคต่อไป ถ้าบอกว่าฉันโสด ภาษาจีนจะพูดว่า我是单身我是单身单身แปลว่าโสดนั่นเอง ฉันโสดนะคะ我是单身ฉันโสด ประโยคต่อไป我要跟你分手。我要跟你分手。ฉันอยากเลิกกับคุณ我要跟你分手。我要跟你分手。ฉันอยากเลิกกับคุณ ประโยคต่อไป我配不上你。我配不上你。ฉันไม่เหมาะกับคุณ下一个ประโยคต่อไป 如果过不下去就离婚吧。如果过不下去就离婚吧。ถ้าไปกันไม่ได้ก็หย่ากันเถอะ 如果过不下去就离婚吧。ถ้าไปกันไม่ได้ก็หย่ากันเถอะ ประโยคต่อไป ถ้าจะปฏิเสธแบบมีคนมาขอเป็นแฟนแต่เราไม่อยากเป็นอย่างเงี้ย เราอยากเป็นแค่เพื่อนก็จะพูดว่า我们还是做朋友吧。我们还是做朋友吧。เราเป็นเพื่อนกันดีกว่า หมดแล้วนะคะ 13 ประโยคเกี่ยวกับหมวดความรักนะคะ สามารถไปพูดคุยแบบเวลาเราจะพูดกับคนจีนอย่างเงี้ย อยากบอกรักเขาก็สามารถนำประโยคที่ได้เรียนกับแอมเหล่าซือไปใช้ได้นะคะ วันนี้แอมเหล่าซือขอตัวลาไปก่อนนะคะ 再见
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ